อยากขายจ้าอยากขาย ต้นยูคาสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ขายอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะ ประมาณ 7 ไร่นะคะ ยูคาสวยๆเลยค่ะ อยากขายค่ะ อยากขาย มาได้จ้า ต้นยูคาสวยๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้พาเดินเลาะสวนยูคานะคะ ยูคาสวยๆเลยค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ เลาะสวนยูคาของคุณยายค่ะ ใครสนใจไม้ยูคาติดต่อได้นะคะ ขายราคาไม่แพงค่ะ ยูคาสวยๆทำนั่งร้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้หอมนะคะ ตาปลูกไว้ค่ะ เพื่อไปอบสมุนไพรค่ะ ยูคาสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เหมาะแก่การทำนั่งร้านมากเลยนะคะ เอาไปปลูกบ้าน ทำเป็นเพิงได้ค่ะ กระท่อมหลังน้อย คอยรัก ไม่มีรักแล้วนะคะ ร้างแล้วค่ะ หลังนี้ ปลวกกินไปแล้วจ้า ไม่ค่อยมีคนมาอยู่ ต้องทำใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรื้อเพื่อที่จะทำใหม่นะคะ ค่ะ แบบบ้านๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ แถวนี้ นี่ค่ะ สนใจติดต่อยูคาได้นะคะ เนื้อที่ประมาณ 7 ไร่ค่ะ ในส่วนของยูคานะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตะไคร้หอมนะคะ ปลูกเพื่อเอาไปส่ง ให้เขาเอาไปนำไปอบสมุนไพรค่ะ ใครอยากได้ก็ทักมาบอกนะคะ สามารถแบ่งขายได้ค่ะ ปลูกไว้เยอะมากค่ะ นี่นะคะ ตะไคร้หอม ปลูกเป็นแนวเลยค่ะ ตะไคร้หอมสวยๆค่ะ นี่ค่ะ ยูคานะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ